สวัสดีจ้ามื้อนี้สาวหล่าจะมาเปิดราคาควายของพ่อไสวคือเก่าเด้อจ้ะ ควายอยู่บ้านวังเมินเด้อจ้ะ หลังสหกรณ์ครูเด้อจ้ะอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำภู เบิ่งหน้าเบิ่งตา
ครับมื้อนี้มีเปิดควาย สามตัวสี่ตัวมื้อนี้เบิ่งดีๆ ผู้ที่ว่าจะ โทรถาม ต้องถามว่าถึงตัวในราคาที่ผมเปิดไว้ มันเดี๋ยวมันจะสับสนกันแบบว่ามันหลายตัวถามมาเที่ยก็ลงตัวผู้ถามมาไง <laughs> เอาเบิ่งดีๆตัวนี้
ไปย่างเบิ่งเบิ่งไหนล่ะ
ย่างเพิ่นเบิ่งดู มีแต่ควายงามๆ เบิ่ง
ทางนะจ๊ะเมืองไทย
ตัวนี้สูง แม่นี่ขนาดควายแม่นางน้อยซ้ำควายสี่เก้าหาแปด2 ปีละปีกว่าเขาหา2 ปี บัดที่นี่ความสูง137เกือบถึง140ละแม่นี่ หน้าตาดี หน้าตา งามหน้าเขางามเบิ่งต้นโตตัวบูตัวนั้นดี ตัวหนาดี ควายมีสายพันธุ์ดีตัวนี้ เป็นลูกของมักเบิ่มมีใบเรียบร้อยนะครับเด้อมีใบให้เบิ่งให้ใบมีใบเกิดพร้อมตัวนี้ ราคาบ่แพงราคาขาย ในราคา120,000 บาท
120,000 บาทจ้ะจ้ะ เล็บงามจ้ะ
บ่มีหม่องตีเลยตัวนี้บ่มีตำหนิเลย
ปลาส้มตัวที่สองตัวเด้อจ้ะ
ตัวนี้งามกว่าตัวนัดก่อนตัวนี้ ก็ใหญ่กว่าอีกต่างหาก มาตัวที่สอง กล้วยแม่นางน้อยเป็นปีกว่าครับตัวนี้ งามคือกันหน้าตาดี เหยียบเสียงกับหลงมันได้กับตัวแสนกว่า <laughs> ตัวนี้ราคา65,000
65,000เด้อจ้ะ
ครับ65,000ตัวนี้เป็นลูกสายพันธุ์เพชรอุดรเบิ่งไปหัวทุกตัว สายพันธุ์เพชรอุดร เบิ่งหูเบิ่งอย่าเพิ่งเที่ยงนะ ให้เพิ่นส้มดีๆกันดู
ย่างเบิ่งได้ล่ะ
ย่างเบิ่งดู เบิ่งดีๆ มันขึ้นคือกันตัวนี้ออกสีทองคือกันกับตัว แสนกว่าครับตัวนี้ราคาติด65,000
ค่ะส้มตัวที่สามต่อเด้อจ้ะ
ครับมาเบิ่งควายรุ่นยักษ์รุ่นใหญ่บัดที่นี่ เอาเบิ่งควายรุ่นใหญ่บัดที่นี่เบิ่ง เบิ่งโตนว่านปันมักเก้าเจริญรถหน้าเขา งามแม่นี่ใหญ่แปร ความสูงแปร150พุ่นละครับแม่นี่แต่ ขาดอยู่น้อยหนึง ถึง150 147ครับ147เบิ่งทายเบิ่งดีๆแม่ใหญ่กล้วยแม่นี่แม่ใหญ่ ห้องว่างเปล่าเบิ่งนมดูเพิ่งนมกำลังยุบแล้ว เพิ่งเอาลูกออกเบิ่งหันนมลูกมันกินนมยังไข่อยู่ เบิ่งดูเบิ่งไข่เบิ่งนมเบิ่งนมกันไข่เขาหานมมัน นั่นละ นมกำลังจะยุบแล้ว
เปิดราคาเท่าใดนี่พ่อตัวนี้
แม่นี่เปิดราคา 250,000 บาทครับ
250,000 บาทเด้อจ้ะ
ครับใหญ่รุ่นควายแต่พอไอ้ซื้อควายมานี่มี ซื้อมาเป็น ปีนี้เขาหาพันๆตัวแล้วมีตัวนี้ใหญ่กว่าหมูที่สุดเลยตัวนี้ ครับมีควายแม่นี่แม่ใหญ่กว่าหมูที่สุด หูความตัวนี้เบื้องหน้าเขางาม
สนใจโทรหาพ่อไว้เด้อจ้ะ
ครับแม่นี่ใหญ่แม่
0610805443นะจ้ะ
ครับผู้ใดสนใจควายใหญ่แม่เป็นแม่พันธุ์
คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้เด้อจ้ะ
พอไว้จับแบ่งปันให้ไป